ออฟจุมพลติดโควิดรอบสอง เลื่อนงานทั้งหมดจนกว่าจะหาย หลังจากเคยออกมาประกาศติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาแล้วรอบหนึ่ง ล่าสุด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ต้นสังกัดของนักแสดงหนุ่มออฟจุมพลได้ออกมาประกาศว่า หนุ่มออฟพบเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นครั้งที่สองในรอบหนึ่งปี หลังไปออกงานร่วมกับคู่จิ้นกันอรรถพันธ์ ซึ่งทางด้านหนุ่มกันก็ต้องกักตัวเช่นกันค่ะ ทำให้ทั้งคู่ไม่สามารถมาร่วมงานดังกล่าวได้นะคะ โดยทางด้านต้นสังกัดได้ออกมาประกาศว่า จี เอ็ม เอ็ม ที วี ขอแจ้งให้ทราบว่าออฟจุมพล อดุลกิติพร นักแสดงในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ได้เข้ารับการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เวลาบ่ายโมง และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางโรงพยาบาลได้ออกมาแจ้งผลตรวจว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า และแพทย์ผู้รักษาได้ประเมินอาการเป็นผู้ป่วยสีเขียวค่ะจึงได้ทำการแยกกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation เพื่อติดตามอาการและรักษา รวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการที่ถูกต้องต่อไปนะคะ ทางออฟและบริษัทได้ทยอยแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิดในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงที่ผ่านมาให้ทุกคนเฝ้าระวังเพื่อสังเกตอาการของตัวเอง โดยงานทั้งหมดของออฟจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาหายดีค่ะ และทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก็ออกมาขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยจากทุกคนค่ะ